สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมอยู่กันที่ตะลุยข้อสอบรับราชการภาคกนะครับ ข้อที่ 77 ครับ เขาบอกว่าน้ำหนักรวมของข้าวสาร 5 กระสอบอะครับเท่ากับ 150 กิโลกรัมครับ เมื่อนำข้าวสารมาวางเพิ่มอีก 1 กระสอบ น้ำหนักเฉลี่ยของข้าวสารทั้งหมดเท่ากับ 40 กิโลกรัมครับ ถามว่าข้าวสารที่เพิ่งนำมาวางอะครับ น้ำหนักเป็นเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้โจทย์เล่นกับคำว่าค่าเฉลี่ยอีกแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยคืออะไร ค่าเฉลี่ยก็คือนะครับ การหาค่าเฉลี่ยก็คือ น้ำหนักนะครับเขาเรียกอะไรดีอ่ะ ผลบวกแล้วกันนะน้ำหนักผลรวมแล้วกันนะครับ ผลรวมของน้ำหนักทั้งหมดครับหารด้วยจำนวนในที่นี้ก็คือจำนวนกระสอบข้าวครับจำนวนกระสอบนะครับว่ามีกี่กระสอบ นั้นแสดงว่าตอนนี้เรามีข้าวสารอยู่ทั้งหมดกี่กระสอบครับ ต้องคิดละ มีอยู่ 5 ก่อนครับ รวม 5 กระสอบนี้ครับ มีอยู่ 5 กระสอบเนี้ย 5 กระสอบเนี้ยรวมกันได้ 150 กิโลแล้วครับ แต่มาเพิ่มอีก 1 กระสอบครับ มาแบบงงๆ ไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่นะครับ นั้นแสดงว่าเราจะเขียนค่าเฉลี่ยได้ตัวนี้ครับ เราแทนค่าเลย 5 กระสอบนี้รวมกันได้ 150 ครับ มาเพิ่มอีก 1 กระสอบ ซึ่งหนักเท่าไหร่ไม่รู้เราให้มันหนัก x ดูนะ เห็นนึกก็เห็นภาพนะนี่ 5 กระสอบ ดูนะมี 5 กระสอบ 5 กระสอบนี้รวมกันหนักเท่าไหร่ครับ หนัก 150 ครับ เอามาเพิ่มอีก 1 กระสอบครับ หนักเท่าไหร่ไม่รู้ครับ บวกกันแล้วหารด้วยมีทั้งหมดกี่กระสอบครับ มี 6 แล้วนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยเป็น 40 ครับ ตั้งแบบนี้ให้ได้ทำไมหาร 6 อ่ะเอาก็ตอนแรกมีอยู่ 5 มาเพิ่มอีก 1 นี่ไงก็เป็น 6 กระสอบ น้ำหนักรวมอ่ะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากระสอบที่เอาเข้ามามีเท่าไหร่ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามหาครับ และทำให้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 40 ทำไมต้องหาร 6 เพราะมี 6 กระสอบนะ ย้าย 6 ขึ้นไปคูณครับ 6 ขึ้นไปคูณ 6 4 24 ครับ ใส่ 0 ฝั่งนี้เหลือ 150 บวก x มองยากเลยครับ 150 บวกอยู่ก็ย้าย 150 ไปย้าย 150 ไปลบครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย ลบกันเหลือ 90 ครับ นี่คือค่า x ครับ 90 นั้นแสดงว่ากระสอบที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยก็คือค่า x ครับ หนักกี่กิโลครับ หนัก 90 กิโลกรัมครับ ตอบช้อยข้อ 4 นั่นเองนะ อันนี้มันเริ่มลึกซึ้งเกี่ยวกับคำว่าค่าเฉลี่ยแล้วครับเขาไม่ได้ให้มากระสอบหนึ่งหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่แต่เขาบอกมาก่อนว่า5กระสอบนี้รวมกันได้150เลยนะไม่ต้องไปบวกให้แล้ว อีกตัวหนึ่งมาไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่ครับก็บวก x ไปเราให้มันเป็น x กิโล หารก็ต้องหารด้วยจำนวนทั้งหมดครับค่าเฉลี่ยก็เท่ากับ40นั่นเองตั้งไม่ยากนะลองฝึกบ่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันข้อต่อไปครับผมสวัสดีครับ